ความชราเป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อทุกคนอย่างแท้จริงจะเป็นอย่างไรถ้าสามารถค้นพบการปฏริวัติศาสแห่งความอ่อนเยาว์คำตอบคือสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์โดยหลักการแล้วคือน้ำผู้แห่งความอ่อนเยาว์เป็นสิ่งที่จะเข้าไปถนอมรักษาร,ร่างกายด้วยกระบวนการซ่อมแซมและสร้างเสริมเซลล์ใหม่ในขณะที่เราอายุมากขึ้นเซลล์ก็จะเสื่อมสภาพลงและจําเป็นต้องได้รับเซลล์ใหม่เข้าไปทดแทนสิ่งที่จะเข้าไปทดแทนก็คือสเต็มเซลล์นั่นเองครับด้วยการใช้สเต็มเซลล์บริษัทได้พัฒนาคิดค้น Growth Factor Complex ซึ่งจะเข้าไป เฟื้นบุรุงเซลล์และชะลอกระบวนการแก่ชราขั้นตอนเริ่มจากการค้นหาสเต็มเซลล์ที่ดีที่สุดในร่างกายมนุษย์สเต็มเซลล์เหล่านี้จะพบได้ในชั้นไขมันของมนุษย์ด้วยการใช้เซรีนพิเศษปราศจากเชือ้อแพทย์จะทำการสกัดเฉพาะส่วนผสมของเนื้อเยื่อไขมันและกลุ่มสเต็มเซลล์ที่แข็งแรงออกมาจะทำการคัดแยกสเต็มเซลล์และเซลล์ไขมันออกจากกันโดยใช้ระบบหมุนเวียนหลังจากนั้นสเต็มเซลล์จะถูกเก็บไว้ในจานเพาะเลี้ยงและให้อาหารที่จำเป็นเพื่อการเติบโตในขณะที่เซลล์เติบโตเซลลจะเพิ่มจำนวน วีคูณขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อเติมเต็มให้กับช่องว่างที่มีอยู่ซึ่งคล้ายคลึงกับวิธีการที่ร่างกายรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองในระหว่างขั้นตอนนี้สเต็มเซลล์จะปล่อยสัญญาณเคมีหรือที่เรียกว่า growth factor อ,รรอ,ออกมา กรอสเฟกเตอร์สคือภาษาของเซลล์เป็นวิธีที่เซลล์เป็นพันนเซลล์ในร่างกายใช้สื่อสารกันทําให้เซลล์แต่ละเซลล์สามารถปฏิบัติภารกิจที่สําคัญยิ่งอย่างหนึ่งคือ่้มแซมและสร้างเสริมเนื้อเยื่อในร่างกายกรอสเฟกเตอร์สคือส่วนผสมสําคัญที่ใช้ในระบบฟื้นบํารุงความอ่อนเยาว์อันก้าวล้ําปฏิวัติวงการจากการคิดค้นและพัฒนาโดยผู้นําด้านเทคโนโลยีนี้นั่นคือบริษัทเจอเนสสุดยอดแห่งความเป็นเลิศกับผลิตภัณฑ์ลูมินเอส เทคโนโลยีสเต็มเซลลมีบทบาทสำคัญมากในอุตสาหกรรมเวชภัณฑ์และเครื่องสำอางเพราะทำให้เราสามารถส่งสัญญาณให้ร่างกายเช่นเดียวกันกับ growth factors ซึ่งเป็นสัญญาณแบบเดียวกันเพื่อบอกให้ร่างกายซ่อมแซมและสร้างเสริมเนื้อเยื่อครับ เมื่อรูปแบล,ลูมิเนสโลงบนผิวคุณมันจะเริ่มต้นปฏิบัติการเช่นเดียวกันกับเมื่อสเต็มเซลล์ไปอยู่ในจาน์พ์ตเลี้ยงกรอสแฟกเตอร์ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจะสื่อสารกับเซลล์ร่างกายของคุณคุณที่แลดูสุขภาพดีขึ้นอ่อนเยาว์ขึ้นและดูดีขึ้น